รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
คุณผู้ชมคะตอนนี้ ร้อนเหลือเกินค่ะถ้าเกิดมีที่อะไรให้เรานั่งพักหรือว่าทานอาหารได้ก็คงจะดีค่ะก่อนอื่นเลยสวัสดีคุณผู้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะผู้ชมคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะวันนี้ออกนอกสถานที่นะคะมาตามหาร้านอาหารค่ะเพราะเขาบอกว่ามีร้านร้านหนึ่งนะคะเป็นเด็กสาว ทำอาหารเองด้วย แล้วก็น้องยังอายุยังน้อยอยู่เลยเพิ่งเรียนจบมาได้ปีหนึ่งค่ะแล้วก็มาเปิดร้านอาหารซึ่งอยู่ในตัวบ้านนั่นแหละเรียกว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยนะก็ใช้วิธีการของที่บ้านนะคะเพราะว่าเปิดตรงใต้ถุนบ้านแล้วก็เป็นร้านที่น่ารักน่ารักด้วยแหละร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องหาอะไรทานค่ะเดี๋ยวเราตามหาเอ้านี่นะข้างหลังเลยนี่ร้านนี้เลยกับร้านคาวหวานนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีทั้งเรื่องของเมนูเส้นอาหารจานเดียวกาแฟสดขนมหลากหลายจริงๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับเจ้าของร้านกันเพราะว่าทั้งหน้าตาน่ารักนะอายุยังน้อยแล้วก็ทำขนมเก่งด้วยโอ้โหอิจฉา เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปหาของข้างในกันดีกว่าค่ะไปค่ะร้อนละ
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงที่2ค่ะจอยบอกแล้วนะคะว่าจะมาพบกับสาวน้อยคนเก่งค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเปิดร้านอาหารนะคะชื่อร้านว่าคาหวานค่ะแล้วก็เห็นจอยใส่ชุดอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จอยจะมาทดลองฝีมือให้น้องเนี่ยสอนทำขนมด้วยนะคะค่ะซึ่งตอนนี้จะมายืนอยู่กับน้องโบแล้วค่ะนี่น้องโบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
น้องโบแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อโบนะคะจิรัชยาค่ะ
น้องโบเป็นเจ้าของร้านชื่อว่าคาวหวาน
ข้าวหวานใช่ค่ะ
แปลว่ามีทั้งอาหารคาว
อาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน
อาหารหวานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะขนมหวานมีค่ะ
ค่ะร้านนี้เปิดมานานขนาดไหนละ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
เดือนกว่าๆแล้วเพิ่งเดือนกว่าๆเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลว่าเพิ่งเป
เพิ่งเปิด
ិดเพิ่งเรียนจบเห็นว่าเพิ่งเรียนจบได้ปีหนึ่งแล้วก็มาเปิดร้านนี้
ใช่ค่ะ ได้ใช่ ค่ะ
ตกแต่งร้านเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
คุณแม่เป็นคนตกแต่งค่ะ
คุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ชอบตกแต่งร้าน ค่ะ
แล้วเรามีออกแนวความคิดอะไรบ้างของเรา
อ๋อก็จะมีแบบเหมือนโทนสีอะไรอย่างนี้ก็จะบอกแม่ว่าขอเป็นสีเข้มๆสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ถ้าแบบเอาให้มันดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างนี้แล้วพวกหมีนี่
เป็นของสะสม
จริงๆ จริงๆแม่เขาบอกว่าอยากได้อะไรมาตกแต่งร้านให้มันดูน่ารักก็เลยเอาตุ๊กตาหมีไหมก็เลยเอามาเรียงแล้วต้นไม้อย่างนี้ก็คือคุณแม่คิดเองหมดเลยค่ะ
แล้ว อ๋ออย่างเช่นตุ๊กตาหมีเนี่ยเป็นของสะสมของเราด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะสำหรับร้านนี้เลย
เรา สำหรับร้านนี้เลยก็คือเราแล้วถ้าเกิดแบบว่าคนเข้ามาในร้านแล้วว่าอุ๊ยชอบแบ่งขายปะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ได้แบ่งขายเป็นของตกแต่งเลยเมื่อกี้มองนะเมื่อกี้ก็มองอยู่ว่าเอ้ยน่ารักอะอยากจะแบบขอซื้อสักตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้แบ่งค่ะ แต่มีเยอะนะคะ ค่ะ
ไม่ได้แบ่งขายก็คือเอามาตกแต่งร้านให้ดูเป็นร้านสไตล์ที่ค่อนข้างอบอุ่น
<laughs> ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจริงนะคะด้วยความที่เป็นสี earth tone อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
มีต้นไม้มีดอกไม้มันรู้สึกว่า ความเป็นธรรมชาติเอาแหละแต่ว่าในเรื่องราวของอาหารนอกจากมีอาหารคาวก็มีอาหารหวานด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะมานั่งพูดคุยกับสาวน้อยคนเก่งนะคะเราจะมาทำของหวาน
ใช่ค่ะขนมหวาน
ของหวานเป็นอะไรคะ
เป็นฮันนี่โทสละกันค่ะง่ายๆเนาะ
ฮันนี่โทสโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะข้างในค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้องโบนะคะจะชวนคุณผู้ชมค่ะทำขนมกันนะคะจะเป็นเมนูอะไร
ค่ะ เป็นวันนี้เป็นฮันนี่โทสละกันค่ะง่ายๆใครๆก็ทำได้เนาะค่ะ
ฮันนี่โทส ค่ะง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าคนทำขนมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
เอาอะไรมาบ้างยังไงบ้าง
เราก่อนอื่นเราก็จะต้องมีขนมปังใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วไม่หาซื้อขนมปังชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ที่ไหนอ่ะ
อ่า หาซื้อที่ไหนเหรอคะอันนี้น่าจะร้านแบบพวกเบเกอรี่ทั่วไปแต่อันนี้ของเราทำขนมปังขึ้นมาเองค่ะ
เราทำเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะต้อง
อืม
คือนุ่มเป็นพิเศษหรือว่าอะไรเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่า
ก็เหมือนกับว่ามันจะต้องเป็นเฉพาะของเขาอะถ้าเกิดว่าเหมือนนุ่มนุ่มกว่านี้มันก็จะไม่
มันจะเละใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะทำไม่ได้ โอเคเริ่มเลยเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะทำเลย
โอเคค่ะเราก็จะหั่นขนมปังมาประมาณนี้เนาะ หั่นไป อ่ะ เราก็ต้องตัดนิดนึงเพื่อแบบ
ค่ะ
เหมือนกับว่าให้เนยเขาเข้าถึงข้างในหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ
เวลานำไปโอบใช่ไหมคะก็เนยมันก็จะเข้าไปถึงเนื้อขนมปัง
ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถจะไปทำเองที่บ้านได้เลยนะคะเพียงแค่มีขนมปังมีเนยอย่างนี้แล้วก็ทาเนยลงไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาให้มันทั่วๆใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ทาทั่วแผ่น แล้วก็
หน้าหลัง
ได้เลย
จริงๆเราทาเนยเพื่อให้มันแบบ
ด้านหน้าอย่างเดียวเหรอหรือว่า
หมดเลยค่ะ
ต้องทาทั้งอันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราทาเนยเพื่อให้ตอนอบเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็จะไม่ไหม้กันมันจะไหม้ใช่ค่ะ
กัน ไหม้ด้วย ความการทาเนยเนี่ยคือทามากน้อยขนาดไหนอะหรือว่าแล้วแต่ความชอบหรือว่าแล้วแต่สูตร
ก็ ทา ทาปกติอะค่ะแบบไม่ต้องให้มันหนามากแค่เนี้ยค่ะแล้วแต่ก็ไม่ได้บางมากนะคะ ทาปกติเลยุ
ก็คือให้ห้มขนมปังไปเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เคลือบไปนะคะ
เท่านี้ได้แล้ว
โอเค
แล้วเราก็เอาไปอบ
ใช้เวลาประมาณ
เกือบ10 นาทีค่ะ
เกือบ10 นาทีเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเวลาค่ะที่โทสเสร็จนะคะ
ใช่ ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ หอมเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมอ่ะหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อ
ก็ เราเริ่มด้วยเอาน้ำผึ้งมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วแต่ความชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่งหน้าให้สวยงาม
ใช่เราจะราดลงไป บนขนมปัง
น่าทานมากเลย
แล้วก็ใส่หาถ้วยเล็กๆมาใส่
ค่ะ
เผื่อใครที่ชอบเติมใช่ค่ะเอาไว้ในจาน
ชอบ หวาน ค่ะ
แล้วเราก็จะเอากล้วยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตกแต่งจานนิดนึง
กล้วยหอม โอเค
ใช่
นี่ก็บางทีก็เป็นกล้วยสตรอเบอรี่แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาไว้ข้างๆจานนี่
จ้ะ หิวแล้วไว้ <laughs>
<laughs> นี่ค่ะ
โอเคค่ะนี่เสร็จแล้วใช่ไหม
ต่อไปก็คือเอาไอติมมาวาง
เอาไอติมมาวาง
ใช่ค่ะ
ได้เลยส่วนมากไอศครีมก็จะเป็นรสวานิลา วานิลาหรือช็อกโกแลตแล้วแต่คนชอบ ค่ะ เวลาขนมปังทานกับไอศครีมนะคะแล้วก็มีอะไรหวานๆหรือว่ามีผลไม้ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าสดชื่นเป็นเรียกว่าของหวานในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆได้อย่างสุดยอดเลยนี่หลังจากนั้นนะจ๊ะ
ค่ะ เราก็เอาใบสะระแหน่เนาะ
อันนี้ก็เปิดไม่ได้ด้วย เปิดไม่เป็น
นี่ ยกขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เอาแอลมอนด์สไลด์เอาไปอบนะคะแล้วก็เอามาโรย
ค่ะ ค่ะ ตกแต่งไป
นี่ค่ะ โรยไอซิ่ง
ค่ะ น่าทานมากหิวแล้ว
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเย้
นี่ค่ะ
นี่ ฮันนี่โทสนะคะของร้านคาวหวานค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามธรรมเนียมค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะกับฝีมือของน้องโบ นี่ ขนมปังที่บอกว่าที่ร้านนี้ทำเองนะคะเป็นขนมปังที่ ชิมก่อน
ราดน้ำผึ้งเพิ่มได้นะคะ อร่อยไหม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะถ้าเกิดสนใจนะคะอยากมาลองทานก็มาได้ค่ะที่ร้านนี้นะคะกับร้านคาวหวานค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความสำเร็จของน้องโบกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
สำหรับในช่วง นี่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาคุยเต็มๆกับน้องโบกันค่ะน้องโบคะคือจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยทำร้านอาหารมาก่อนแปลว่าเราก็เห็นแล้วก็ซึมซับ
ใช่ค่ะ เห็นมาบ้างค่ะแต่ก็ใช่ค่ะ
เห็นมาบ้าง แล้วก็ต้องเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่า
ก็จริงๆอ่ะเห็นจะเห็นตามแบบตามคลิปวิดีโออะไรเงี้ยว่าเขาทำขนมกันก็เลยแบบ อยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบขอคุณแม่เขาเปิดร้านได้ไหม
อืม
ที่มีแบบอาหารคาวด้วยแต่โบจะทำแบบขอในส่วนของอาหารหวานขนมหวานอะไรพวกนี้ใช่ค่ะ
อ่า ขนมหวานแปลว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากการดูคลิป
ใช่ค่ะ
มาจากการดูอะไรที่มันเอ้ยเขาทำเบเกอรี่แบบน่ารักน่ารักอยากจะทำตาม
ใช่ ใช่ ใช่
มีความรู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนม
อืมก่อนหน้านี้คือไม่มีความรู้เลยค่ะแต่พอก่อนที่เปิดร้านนี้ก็คือเริ่มไปเรียนมาบ้างค่ะแต่ทางที่ร้านนี้ก็ ตอนนี้ยังไม่มีเมนูพวกขนมแต่จะแบบพัฒนาทำไปเรื่อยๆก่อนพอมันโอเคแล้วเดี๋ยวก็ค่อยวางขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
คาดหวังไหมว่าร้านเนี้ยจะเป็นแบบว่าเป็นที่รู้จักหรือว่ามันจะมีต้องมีคนเยอะตลอดเวลา
ก็จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังเนาะแต่อยากแบบทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยากลองทำอยู่แล้วอะค่ะอืมค่ะ
ค่ะ อันนี้คือน้องโบอยู่ร้านตลอดแล้วก็คอยดูแลลูกค้าตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อยู่ช่วงนี้จะอยู่ตลอดเพราะว่าเหมือนเพิ่งเปิดอะค่ะก็เลยแบบอะไรมันยังไม่ค่อยลงตัวก็อยู่ไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือในช่วงนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดอยากมาคุยกับน้องโบก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะซึ่งก็มีอาหารหลากหลายเลยทีเดียวที่นี่มีอะไรเด่นๆบ้าง
ใช่ค่ะ อืมส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นพวกข้าวไข่ข้นข้าวไข่ข้นพวก
อ่า
กะกะเพราหมูกรอบค่ะแล้วก็กะเพราทะเลอะไรพวกนี้คนจะสั่งเยอะมากค่ะแล้วก็จะเป็นพวกขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยเพราะแม่เป็นคน
เยอะเหมือนกันนะ
ชอบทานก็เลยขายค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเมนูก็หลากหลายแบบนี้ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะการเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะมันมี
ใช่ค่ะ
detail ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ทำอาหารยังไงให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าชอบก็ต้องมี detail ที่แตกต่างกันไปอีก
ใช่ค่ะ
แต่ละอย่างอย่างน้ำเงี้ยวก็ต้องเป็นแบบไหนล่ะที่คนชอบก็คืออย่างนี้คัดสรรยังไง
เหมือนมันต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตอนเปิดร้านแรกๆก็จะแบบเหมือนรสชาติมันก็ยังไม่คงที่เนาะพอเปิดไปเรื่อยๆเหมือนทำเรื่อยๆใช่ค่ะว่ามันขาดอันใช่ใช่
เรารู้แล้วว่า สูตรนี้แหละ เป็นคนแถวเนี้ยละแวกเนี้ยชอบแบบแนวนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะทำแบบนั้นมาขาย
ใช่ค่ะ
นะคะเรื่องราวของความสำเร็จล่ะคะน้องโบมีคติประจำใจอะไรบ้างที่จะแบบว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยโอ๊ยบางท่านเนี่ยรู้สึกท้อแท้อยากจะเปิดร้านเหมือนกันแต่อาจจะไม่ต้องร้านใหญ่นะคะคุณผู้ชมร้านเล็กๆก็ได้เพียงแค่เรามีคติประจำใจหรือให้กำลังใจตัวเอง
ก็ เวลาที่เราแบบเหมือนท้อเนาะเวลาที่แบบทำนู่นทำนี่แต่แบบไม่มีลูกค้าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นไรเอาใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ประมาณเนี้ยค่ะก็แบบเหมือนให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน
ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรียกว่ามองโลกในแง่ดีคิดว่าณวันนี้ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถือว่าวันนี้ไม่มีเราก็ลองทำสูตรอื่นๆไป
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าเราก็คิดที่จะใช่คิดที่จะทำเมนูใหม่คิดโปรโมชั่นใหม่ว่าเราจะเรียกลูกค้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็
คิดสูตรไป
หาขนมอะไรทำใหม่ๆลองดูว่ามันใช่ค่ะค่ะ
เรามาฝึกทำเอง ในช่วงเวลาที่อาจจะไม่มีลูกค้านะคะก็คือแง่คิดที่ดีเลยแหละหรือว่าเป็นแบบว่าการมองโลกในแง่ดีเพื่อที่จะคิดว่าโอเคเราให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วนะคะทุกอาชีพสามารถเป็นไปได้ค่ะเพียงแค่เรามีความฝันแล้วก็มุ่งมั่น
ค่ะ
และที่สำคัญคือถ้าเกิดมองโลกในแง่ดีแบบนี้ก็สามารถที่จะทำสำเร็จได้ด้วยกันค่ะอยากให้น้องโบลองฝากไว้กับคุณผู้ชมที่บางคนเนี่ยเพิ่งจบแล้วยังไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวเองชอบอะไรหรือบางทีก็เคว้งคว้างเนาะไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไร
ค่ะก่อนอื่นเลยก็คือต้อง ลองหาความชอบของตัวเองว่าเราชอบทำอะไรคือถ้าเรารู้แล้วว่าเราลองทำตรงนี้แล้วแบบเฮ้ยมันสนุกกับมันแล้วก็มาเริ่มที่จะพัฒนาทำมันแบบจริงจังถ้าเกิดว่าวันหนึ่งท้อก็ไม่เป็นไรก็เหมือนให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันก็พยายามต่อไปทำทุกวันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะแล้วทั้งสองคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมค่ะอย่าท้อค่ะทุกความฝันเป็นจริงได้ค่ะเพียงแค่คุณทำจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
และถือว่าน้องโบโชคดีมากๆเลยที่ได้ทำตามความฝันแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนะคะคุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ชมก็มีโอกาสในการทำฝันให้เป็นจริงได้เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะว่าตัวเองชอบอะไรทุกอาชีพเป็นจริงได้ค่ะเราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวให้น้องโบนะคะแนะนำร้านหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจจะ มาที่นี่ได้อย่างไรคะ
ก็คือใครที่อยู่ จะรู้จักวัดเสมียนนะคะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจะเจอตลาดบองมาเช่อยู่ซ้ายมือตรงมาเรื่อยๆเลยจะเจอเซเว่นกับสะพานลอยที่อยู่ด้วยกันซ้ายมือค่ะเข้าซอยมาเลยแล้วตรงมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มาพบกับน้องโบได้นะคะกับร้านอาหารคาวหวานค่ะวันนี้พิเศษสุดเลยค่ะเพราะว่าวันนี้น้องโบมี gift voucher ให้ด้วยนะคะนี่จำนวน300 บาทค่ะจำนวน5รางวัลด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะกับคำถามง่ายๆเพียงคุณส่ง SMS มาตามหมายเลขตรงนี้เลยนะจ๊ะ คำถามว่า
ถามว่าร้านนี้ชื่ออะไรค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะคะพูดบ่อยมากตัวเลขที่1
คาวหวาน
ค่ะ
ตัวเลือกที่สองคือเค็มหวานค่ะ
ง่ายมากๆคุณผู้ชมคะ นะคาวหวานหรือเค็มหวานรับ gift voucher ไปเลยนะคะ300 บาทค่ะแล้วก็มาพบกับน้องโบได้เลยนะคะที่ร้านนี้ <laughs> ร้านนี้เอาละค่ะ เราเรียกว่าจริงๆแล้วนะคะทุกอย่างเราสามารถทำได้ค่ะเพียงแค่ให้กำลังใจตัวเองนะคะเหมือนกับที่น้องโบทำนะคะ วันนี้ไม่มีลูกค้าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ต้องมีแน่นอนและตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านค่ะคุณผู้ชมคงต้องขอลาไปก่อนนะคะก็กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทางททบ 5 แห่งนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง วันเสาร์ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะคุณผู้ชมคะเราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะไม่อย่าท้อค่ะรับรองค่ะทุกอาชีพเป็นจริงได้ ฝันแล้วก็เดินไปให้ถึงค่ะสวัสดีค่ะ